ขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์จีนง่ายๆ ภายใน 5 นาที วันนี้นะคะ CTW CARGO จะพาทุกคนมาสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์จีนค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่การสมัครสมาชิกเว็บไซต์ การสั่งซื้อ รวมไปถึงการชำระเงินนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เข้าเว็บไซต์นะคะ www.ctwcargo.com ค่ะ เพื่อสมัครสมาชิกนะคะ คลิกสมัครสมาชิกที่หน้าแรกมุมขวาด้านบนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะคะ สามารถกดเลือกปุ่มสำหรับลูกค้าใหม่ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย และกดยืนยันค่ะ ระบบนะคะจะทำการส่ง SMS เป็นข้อมูล ID และ Password สำหรับการเข้าใช้งานเว็บไซต์ค่ะ 2 นะคะ สมัครสมาชิกเว็บไซต์จีนค่ะ โดยสมัครเพียง 1 ครั้งนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้ง 3 เว็บไซต์เลยค่ะ มีทั้ง Taobao 1688 และ Tmall ค่ะ เริ่มจากเว็บไซต์ Taobao นะคะ ใครที่กังวลว่าอ่านภาษาจีนไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าในเว็บไซต์นะคะ สามารถเปิดผ่านเบราว์เซอร์และคลิกแปลภาษาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกมุมบนด้านซ้ายมือ แล้วเลือกจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ ถัดมานะคะคือการสมัครสมาชิกเว็บไซต์จีนค่ะ โดยคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนฟรีค่ะ สามารถกดแปลภาษาได้ที่มุมบนขวามือค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เลือกเป็น Thailand ค่ะ บวก 66 จากนั้นกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะ โดยไม่ต้องใส่ศูนย์ค่ะ ถัดมานะคะ ช่องด้านล่างให้เลือกปุ่มลูกศรไปทางด้านขวาจนสุดค่ะ และติ๊กยอมรับเงื่อนไข ระบบนะคะจะส่งหมายเลข OTP ผ่านทาง SMS ค่ะ เพื่อมายืนยันตัวตนนะคะ โดยเรานะคะก็กรอกหมายเลขและกด confirm ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถสมัครสมาชิกเว็บไซต์จีนได้แล้วค่ะ 3 นะคะ วิธีการเลือกสินค้าจากเว็บไซต์จีนค่ะ โดยแต่ละเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีสินค้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ โดย Taobao นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ที่ขายปลีก เป็นผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ 1688 นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เน้นค้าส่งค่ะ สินค้ามีราคาถูก แต่ว่าก็จะมีขั้นต่ำในการสั่งซื้อค่ะ และ Tmall นะคะ เป็นเว็บไซต์ Official ของผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ สินค้างานแบรนด์ต่างๆ สามารถเลือกเว็บไซต์ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ โดยการค้นหาค่ะ สามารถค้นหาได้จากหมวดหมู่ที่เว็บไซต์จัดไว้ให้นะคะ หรือว่าค้นหาจากรูปภาพ หรือจะค้นหาจากคำศัพท์ภาษาจีนค่ะ สามารถใช้ตัวช่วยในการ translate จากภาษาไทยเป็นภาษาจีนได้เลยนะคะ 4 นะคะ เมื่อเจอสินค้าที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด copy link เอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเข้าที่ www.ctwcargo.com ค่ะ ให้ทุกคนนะคะเลือกที่สั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์จีนค่ะ และเรานะคะก็นำลิงก์สินค้าที่เรา Copy ไว้มาวางในช่องค้นหาของหน้าเว็บไซต์ CTW Grablink ค่ะ 5. หรือสามารถเลือกซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ของเราก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราก็มีสินค้าที่คัดสรรและจัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ 6 นะคะ เมื่อวางลิงก์สินค้าหรือเลือกสินค้าจากเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นระบบจะแสดงสินค้าที่เลือกไว้ค่ะ ให้เรานะคะทำการเลือกประเภทสินค้าจำนวนที่ต้องการสั่งซื้อและคลิกเพิ่มเข้าตะกร้าสินค้าค่ะ 7. ในหน้าต่างรถเข็นก่อนการชำระเงินนะคะ ให้ตรวจสอบสินค้าและจำนวนให้ถูกต้อง รวมไปถึงข้อมูลด้านการรับประกันสินค้าค่ะ และการเลือกการขนส่ง จากนั้นนะคะ คลิกยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการค่ะ ด้านล่างนะคะ ระบบจะคำนวณราคาเป็นเรทเงินไทย โดยเรทเงินนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงตามวันนั้นๆค่ะ หลังจากตรวจสอบแล้วนะคะ ให้คลิกตกลงค่ะ 8 นะคะ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบบิล หากเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะในระบบจะเปลี่ยนเป็นรอชำระเงินค่ะ สามารถคลิกการชำระค่าสินค้าได้เลยค่ะ กรณีที่ไม่มีเงินในระบบนะคะ ให้ดำเนินการเติมเงินในระบบก่อนค่ะ หากเติมเงินในเวลาทำการ 8:30 น.ถึง 17 นาฬิกานะคะ เจ้าหน้าที่จะใช้เวลาในการตรวจสอบยอดเงินภายใน 1-2 ชั่วโมงค่ะ และหากเติมเงินนอกเวลาทำการนะคะ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบยอดเงินในวันถัดไปค่ะ 9 นะคะ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ร้านค้านะคะจะจัดส่งสินค้ามาให้โกดังของเราที่จีนค่ะ จากนั้นนะคะ ทาง CTW CARGO จะดำเนินการขนส่งสินค้าจากจีนมาไทยค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมชำระค่าขนส่งระหว่างประเทศค่ะ และรอรับสินค้าได้เลยค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ ใครว่าการสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์จีนเป็นเรื่องยากนะคะ CTW CARGO เปลี่ยนให้เป็นเรื่องง่ายๆค่ะ สั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์จีน ใช้บริการ CTW Grablink ค่ะ